และนี่ก็คือของขวัญวันเกิดที่บีมได้มาในปีนี้นะครับนี่ น่าจะไม่มีใครให้อีกแล้วนะป๋าเลยมาถ่ายคลิป นี่ล่าสุดนี่
แล้วเค้กของพี่ป๊อปหายไปไหน
กินไปแล้ว
บีมล่าสุดของขวัญของ Beauty Better อันนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยวเรามาแกะกัน
ยังไม่ได้แกะเลย บีแกะ
แกะกันครับ
เอือ เอือ
อันนี้ของใครนะ Beauty หรือ Better
อันนี้บิวตี้
Beauty คนพี่
เมื่อวานเขาปั่นจักรยานเอามาให้ตอนเย็น
อะไรอ่ะ อุ้ยเป็นโอ้ของขวัญชิ้นใหญ่มาก
เชิญเชิญ
กระบอกน้ำเหรอ
นี่โอ้โหน่ารักอ่ะ
วิกระบอกน้ำ
สวยอ่ะ
เนี่ยบีมใช้กระบอกน้ำเนี่ย
ใช่ ไปโรงเรียน
โอ้ เป็นลายเป็นลวดลายลายทหารนะครับนี่แจ๋วเลย
ลายทหาร
อันนี้ของเบเตอร์ครับบีมคืออะไรครับ
แกะไงนี่
ตัวอะไรอะบีม
ใครมนุษย์ต่างดาว
และ
เฮ้ยข้างในเป็นไดโนเสาร์แน่เลยเนี่ย แกะเลยข้างในเป็นไดโนเสาร์ชัวร์เลย
คิดเออ
เปิดสิข้างบนอะมีที่เปิด อุ้ย
อุ้ย มีเสียงด้วย
อุ้ยตาลูกตา ลูกตาขยับได้
อ๋อ กดได้ทีละข้างด้วยนะ
อุ้ยเท่อะ
นี่
หรือว่ามันแกะไม่ได้มันเป็นของเล่นแบบนี้
แกะได้ดิข้างบนน่ะ นั่นน่ะเปิดแล้วว้าว
อ๋อ
ตัวต่อตัวต่อ
มีตัวต่อนี่
ตัวต่อ
เนี่ยเขาก็จะมีรูปให้ก็จะเป็นรูปนี้
ได้เดี๋
นี่คือตาข้างในมันเหรอ
ใช่
ยวคลิปหน้ามาถ่ายว่าต่อเสร็จจะเป็นยังไงนะ ในเก็บไว้
แล้วก็มีอันนี้ด้วยของ
ลูกตาข้างใน
นี่ก็ยังไม่ได้ต่อนี่ของน้องมิน
อันนี้ก็ยังไม่ต่ออันนี้เลโก้ของมินเดี๋ยวถ่ายไว้ในคลิปเดียวกันอีกคลิปหนึ่งนี่เพราะต้องใช้เวลาต่อนะ
ต่อ ใช่ครับเก็บไว้บิน
ลูกตา
เล่นลูกกระตา
บีมเขาจะเล่น เขาพูดว่าอะไรอะบีม อ๋อถ้ากดตากระดิกได้ป่ะ
ใช่แล้วก็มีเสียง
<laughs> บีมชอบเหรอนี่ครับชิ้นนี้ของนารานะครับนี่ถอดชุดได้นะเดี๋ยวให้แม่บีลองถอดชุดดู
นี่ไง
ตอนแรกมาคือ ยังไม่ได้ใส่ชุดใช่เนี่ยถอดเสื้อผ้าได้แล้วก็ถอดได้อีก
ไม่มีเสื้อผ้า นี่ถอดเสื้อผ้า
นี่ถอดก็เป็นแบบนี้
กางเกงในสีขาว
พอแล้ว ใส่ไว้เหมือนเดิมใส่ไว้เหมือนเดิมนี่เราถ่ายให้ดูว่าถอดได้ด้วย
แต่งตัวได้
นี่ตัวนี้บีมเอาเป้ออกตัวนี้พี่นายให้มา
ไม่ใช่เป้
ตัวนี้ก็คือใส่เป้สะพายเป้แล้วอย่างอื่นมีอะไรบ้างบีม
เป็นชุดของเขามาอย่างนั้นอยู่แล้ว
เป็นชุดมังนี้อ่ะใส่เป้ยังไงครับ นี่คล้องไป นี่แล้วก็คล้องไป
อุลตร้าแมน
ชินจังจอมแก่น นี่อันนี้ลาบูบูสกุชชี่บูบู
แอลลี่
ของแอลลี่ นี่ของแอลลี่นี่
เอาลี
ใส่ของ
แล้วก็เขาก็ซื้อเค้กมาให้บีมด้วยนะ
ซื้อเค้กมาให้ด้วย
ใช่เค้กช็อกโกแลตที่เรากินกัน
นี่ ใส่แล้วชุดก็เป็นแบบนี้ครับชินจัง
อันนี้ของแม่
อะไรนี่แมว นี่ฟูจินี่
ฟูจิ เอาไปฟูจิ นวดนวดนวดหน่อยนวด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 
<laughs> อ่ะนี่ครับกรอบรูป ห
ของน้องโยก
ยกนะครับมาดูของเล่นในกล่องสุ่มกันอันนี้ของใครครับบีม
พอด
น้องพอส
พอด อันนี้ครับ
ปูเล็ก
อันนี้ของภูเล็ก
ภูเล็กก็คือพี่พอด
ใช่
ตัวนี้ครับ
อันนี้ภูใหญ่กับน้องพิง
ภูใหญ่
ผู้ใหญ่กับพิงตัวนี้ครับ
นี่ของสีน้ำสีไม้สีฝุ่น
น้ำ
เป็นกล้องไปรษณีย์เปิดได้นะ
ใช่หน้าเขาเปิดได้ด้วย
อันนี้
ไหนอะเปิดดิ
นี่เปิดได้ด้วย
นี่เปิดได
มัน้ใส่ของได้ปะ
ฮะไม่ได้
ใช่ไม่ได้เขาแค่ทำเป็น
อันนี้ครับของใครครับ
เจเอิญ
เจเอ
ของเจิเอิญพี่โยก
ญพี่โย
อันนี้ครับบีม
ของเคอร์ฟิว
ของเคอร์ฟิวครับนี่มีปากกามา
ฟิ ว
ทำไมสกุชชี่ลาบูบูมีกลิ่นวานิลา
ด้วย
อันนี้ของขวัญ
ใช่
ใหญ่
อันนี้ของขวัญ
ขอบคุณของขวัญวันเกิดจากทุกคนด้วยนะครับ
วันเกิดปีนี้บีมก็มีความสุขมากก็จบกันไปกับบรรยากาศวันเกิดต่อเนื่องหลายวันนะเพราะบางคนก็ทยอยเอาของขวัญมาให้บางคนก็ทยอยเซอร์ไพรส์เอาเค้กมาให้ที่บ้าน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย